หนูจ๋าป้าไปเล่นข้างนอกลูกป้า ไปเล่นข้างนอก เอาไม่ได้หรอกไอ้ย่า ป้าไปเล่นข้างนอก ไปเร็ว มาเร็วลูกเร็ว
Sådan. Så den bedre at binde med.
ย่าทำได้ไหม
Og så den, der ligger der, den har jeg også glemt.
Mor, du skal sidde ved siden af Anja.
ขอบคุณค่ะ ย่าเป่านะเดี๋ยวแม่ทำ
Meget spids.
วันนี้อากาศดีมากนะคะพี่น้องจ๋า สองสาวเขาบอกว่าไม่ใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ <laughs> แต่ดูแม่แม่แอบใส่อยู่ดีนะคะ แม่ขี้หนาวนะคะ ฟายานี่บอกไม่ใส่นะคะฟายาฟายาไปใส่ยาก็เลย
Det fry... Jeg fryser ikke.
เนาะ
Jeg fryser ikke.
ฟายาใส่ยาก็ ไหม
Ja, jeg fryser heller ikke.
ไม่หนาวค่ะพูดสิคะไม่หนาวค่ะ
Mor ค่ะ
Ej, nu skal jeg lige putte den på igen.
อัญญาหนาวไหมคะ
Mig now.
ไม่เอา
ไม่หนาวอะไรไม่หนาว
Mig now, ค่ะ
เอาไป วันนี้ได้ลูกโป่งมานะคะ โอ้วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะพี่น้อง
Lili, se Lili.
โอ้ยเอาลิลลี่ออกมาด้วยไหมเนาะ
Nej, nej, mor, nej.
ยินดี
Jeg vil ikke have, hun er ude.
นี่ก็เป็นดอกไม้ ดอกปลอมเมื่อนะคะเป็นดอกของลูกพลัมนะคะต้นนี้นะคะมีอายุเก่าแก่ยาวนานมากนะคะพี่น้อง <laughs> แต่ละปีก็จะเป็นดอกช่วงเดือนมีนาเมษานะคะแล้วแต่ว่าอากาศปีไหนจะร้อนไม่ร้อนนะคะพี่น้อง แต่ปีนี้เพิ่งเป็นนะคะเพราะว่าอากาศยังแบบลมๆหนาวๆฝนฝนตกๆนะคะ Hej skat ได้อะไรมา ไปหาดู ฟ้าได้ของลดราคามาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ไหนดูสิ เนาะอันนี้มันเป็นไข่ปลานะคะเป็นเป็นไข่ปลาคอสนะคะในแบบกระป๋องก็มีนะคะปกติก็ราคาอยู่ที่ประมาณสิบกว่าหัวไม้
Fem kroner.
ตอนนี้เหลือห้าโคนนะคะ โอเค
Koster vel.
Dyr. Vi skal nok have en stavl selv.
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้มุนจะพาทัวร์ชมบ้านนะคะ เป็นบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็ที่เดนมาร์กอากาศไม่ค่อยดีนะคะ พี่น้อง อากาศ อากาศฝนแบบอากาศหนาวนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ช่วง ช่วงนี้ปลูกผักก็เลยยังไม่ค่อยได้ปลูกนะคะ ก็มีบางส่วนนะคะ เดี๋ยวมนจะอัปเดตสวนผักของฝาให้ดูนะคะ พี่น้อง รวมทั้งสวนในบ้านด้วยนะคะ ค่ะก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ บริเวณสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอัญญาเขาทำที่ให้น้องแมวนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ก็คือเบาะตอนที่ตอนที่น้องฟายาเป็นเบบีนะคะ เราไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็จริงๆว่าจะกะว่าจะขายนะคะ แต่ก็พอดีเด็กๆเอามาเล่นนะคะ มีโซฟาให้แมวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเบาะสำหรับน้องฟายาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่ของแมวไปแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ก็เป็นสวนนะคะ ดอกไม้ก็ไม่ค่อยจะมีเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีดอกนี้แหละค่ะ ภาษาเดนมาร์กเรียกว่าดอกโพสคลิเนียนะคะ ภาษาอังกฤษมนไม่แน่ใจนะคะ ที่ทางแถวยุโรปนะคะ ต่างประเทศก็จะมีเยอะนะคะ ดอกนี้นะคะ มีทั้งสีซีดแล้วก็สีเข้มนะคะ พี่น้องจ๋า ซึ่งเป็นที่ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่สวยมากๆนะคะ ถ้ามองไปตรงนั้นก็จะมีนะคะ ชิงช้าสองสาวนะคะ ดอกทิวลิปค่ะพี่น้อง ดอกทิวลิปจำได้ตรงนี้มันปลูกเองนะคะ เหลือแค่สาม สามต้นเอง มันหายไปไหน มีต้นที่สี่อยู่ตรงนี้ ยังไม่เกิดนะคะ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้า ดอกไม้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ บรรยากาศแบบท้องทุ่งนานะคะ พี่น้อง ที่แถวเดนมาร์กจะมีเยอะนะคะ ที่เป็นบ้านฟาร์มแบบนี้นะคะ บ้านฝาตรงนี้ก็คือเป็นบ้านฟาร์ม เป็น เป็น แต่ก่อนเป็นฟาร์มนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็ลักษณะบ้านก็จะเป็น โกดังเก็บของเยอะนะ
Mor, jeg kan godt det der.
คะ อ่า
Den er ikke helt.
เอาไฟยาระวังนะลูกนะ หนูจ๋าระวังมือด้วยนะคะ
Jeg kan selv.
อะไรนะ หนูระวังมือด้วยนะลูกนะ
Ganske
De alle orangerne springer mig.
ganske.
อ่ะ พี่น้องจ๋าที่ดินตรงนี้ยังไม่ได้ทำการปลูกอะไรเลยนะคะ เพราะว่ารออากาศนะคะ ประเทศอื่นเขาร้อนไปหมดแล้วค่ะ พี่น้องที่เดนมาร์กนี่ยังไม่ร้อนเลยค่ะ มนมีหอมที่จะปลูกนะคะ มีมีหอมแบบมีหอมแดงหอมหัวใหญ่ที่ที่จะปลูกแต่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ เพราะว่าฝาเขาบอกว่าถ้าอากาศมันบางทีอาจจะติดลบแล้วมันจะทำให้หอมที่เราปลูกเนี่ยมันจะกลายเป็นเป็นดอกเร็วนะคะ ก็จะไม่ได้ผลผลิตที่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยรออะรออากาศค่ะ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือเป็นต้นกระเทียมนะคะ ซึ่งกระเทียมนี่ฝาเขาปลูกตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ เดือนตุลานะคะ เพื่อที่จะให้ได้เป็นหัวในช่วงก่อนก่อนหน้าร้อนนี่นะคะ พี่น้อง นี่หรือว่าก็จะได้เป็นเป็นหัวทันหน้าร้อนนะคะ เป็นกระเทียมนะคะ ซึ่งกระเทียมที่เราปลูกทุกปี ก็ตอนนี้มนก็ยังได้ใช้กระเทียมนะที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ พี่น้องไม่ได้ซื้อนะคะถึงแม้ว่าราคาจะกระเทียมจะไม่แพงนะคะ พี่น้องแต่พอพอเราได้ปลูกแล้วเก็บไว้ใช้ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ พี่น้องนะคะ ที่เห็นนี่คือทุ่งกระเทียมนะคะ พี่น้องไม่ใช่กระเทียมป่านะคะ เป็นกระเทียมบ้านนะคะ เป็นกระเทียมที่มีหัวนะคะ ค่ะส่วนตรงนี้ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ยังไม่ได้ปลูกผักอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นฝั่งที่เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็รอแค่อากาศนะคะ แล้วก็รอแค่ว่ามีเวลานะคะ ตอนนี้ก็ฟ้าเพิ่งเลิกงานมานะคะ วันนี้ไปมีงานมีรับงานสวนนะคะ งานทำสวนนะคะ เพิ่งเลิกงานมาก็ไม่รอช้าค่ะ มาเข้าสวนอีกตามเคยนะคะ Hej skat Skat, hvad skal du plante her? เดี๋ยวถามแกก่อนว่าแกจะปลูกอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ Hvad siger du? โอเค ตรงนี้จะปลูกมันฝรั่งค่ะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นเป็นเป็นแครอทนะคะ นี่ ยังเห็นซากแครอทอยู่เลยนะคะ พี่น้อง โอเค เดี๋ยวบอก แกบอกว่าก็ไปซื้อปุ๋ยก่อนนะคะ ดูหน่อไม้ฝรั่งกันก่อนนะคะ พี่น้อง นี่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ อีกไม่นานก็จะได้กินหน่อไม้ฝรั่งอีกแล้วค่ะ ถ้ามันไม่ร้อนมันก็อยู่ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง อยู่อยู่อย่างนี้นานมากแล้วนะคะ ถ้าอากาศหนาวก็เขาจะไม่เจริญเติบโตนะคะ ก็ผักทุกชนิดแหละค่ะ แต่หวังว่าอากาศจะร้อนแล้ว Jeg håber det bliver varmere og varmere. แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ที่ประจำที่จะเป็นเป็นที่ปลูกถั่วนะคะ ไล่ไปตามต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ที่ที่เราทำการปลูกต้นสตรอเบอรี่นะคะ ก็เป็นเป็นใกล้กับใกล้กับรั้วต้นคริสต์มาสนะคะ ปีนี้เราใช้ในการทำปลูกต้นสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องหลายคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าต้นคริสต์มาสนี้เป็นของที่เราเป็นของบ้านเรานะคะ นี่แต่ก่อนก็ แต่ก่อนก็ช่วงที่เปิดขายใหม่ๆ มีลูกค้ามาซื้อเยอะมากนะคะ ช่วง ตอนที่ต้นคริสต์มาสยังไม่โตเต็มที่นะคะ แต่ตอนนี้มันโตเกินเกินที่จะใช้งานแล้วค่ะ แล้วก็ ฝาเขาก็เลยไปซื้อต้นเล็กมานะคะ ถ้าสังถ้าพี่น้องดูนี่ก็คือต้นเล็กๆนะคะ ที่เอามาซ่อมมาปลูกไว้แซมๆกับ ในบริเวณที่ตัดขายไปแล้วนะคะ พี่น้องก็ ใช้เวลา หลายปีเหมือนกันนะคะ
Ja.
เออเข้าไปขยับไปอีก
Det skal først være helt ned, og så lidt, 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 lidt.
เนี่ยโอเคไปไปไปวิ่งมาจากตรง นู้นดิลูก
Og bagefter det er mig.
อันนี้เอารองเท้าออกซะเอารองเท้าออก
Nå.
เอารองเท้าออกลูก
Det, kom, det må vi kun glemme. Se lille.
เอา
Og jeg sveder fra.
ไปมาจากไกลๆสิไกลๆ
Jeg sveder.
โอเคแม่เอาหนาวเหมือนกัน แม่ก็ร้อนแล้วไปมาวิ่งมาจากทางนู้นลูก
Kan du mærke noget?
Nej.
ไปโอเคอันเนี้ยเอาออก
Jeg kan godt hoppe over.
ไปแขนได้ไหมนี่อุ้ย
Jeg kan godt. Jeg kan gøre det hele heroppe.
เดี๋ยวระวังน้องมาแล้ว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  โอ้
Jo!
เอาหอย
Jeg kan ikke.
โอ้
Så er det min tur.
เอาขึ้นอีกขึ้นอีก อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ ได้ไหมเนี่ยแต่เหยียบแม่นะ โอ้ แม่ขยับไปทางนั้นอีกโอเค อ่ะ โอ้เอาขึ้นอีกไปขึ้นอีกขึ้นอีกนิดนึงอ่าจะได้ไหมเนี่ย
Ja.
อ่า
อันนี้ขึ้นอีกครั้ง
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดี